เราต้องเอาหน้าจอตู้ไว้พี่รู้ใช่ไหม
อ่ารู้ค่ะ
เออ ไม่โดนหรอกก็ยื่นตรงนั้นเก็บตรงนั้นไปเลย
อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนร้อนจะไม่ดี พี่แบบ
เต้นหน่อยครับเต้นเพลงนี้หน่อยครับ
คือแบบพี่โตแล้วอ่ะแบบมีแต่คนแบบรู้จักแล้วอ่ะคือแบบ การมีแฟนสำหรับพี่เป็นเรื่องยากแล้วแต่พี่ก็ไม่ได้ปิดใจนะแต่ก็
อืม
แต่ค่อนข้างที่จะเลือก ก็คือยืม ว่ะ อุ้ย พี่เกือบตายอ่ะดิ้งแป๊บนึงนะ
ขึ้นมา
พี่ไม่มีเพนปั๊มด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเอาให้ขึ้นมาก่อน
อุ๊ยพี่เกือบตายอีกนิดเดียวเองอ่ะอีกแบบอึดใจเดียวคือพี่ยืมเราก่อนแล้วเดี๋ยวพี่คืนเป็นเหรียญเลย
ได้
โอเค ไปหาตังค์อีก300,000แป๊บเดียว
ทีมชาติไหมเราอ่ะ
พี่รู้เปล่าล่ะครับ
ครับผมพี่รอแทงผมได้เลยครับ
โอเคโอเค
เออพี่กระเป๋า 28ค่ะ
เอากล่องซ่อมบ้าเอากล่องซ่อมบ้ามี18เอาปะ
อ่ะได้ครับพี่ได้ครับ
เฮ้ยเสียงคุ้นๆ พี่เปาสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับใครเอ่ย
เฮ้ย
อาฮิรุไง
56 อันนะ
อาฮิรุอ้าวอาฮิรุไม่อยู่นี่แล้วเหรอสวัสดีครับ
ใช่ค่ะพี่
อ้าวสวัสดีครับไอฮิรุ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ตอตตี้
อาฮิรุเป็นไงบ้างครับอาฮิรุ
โอ้โหพี่หนูก็งอมอยู่อ่ะหนูก็แต่ตอนนี้ก็
เฮ้ย
โอ้
หนูก็ทำใจได้แล้วค่ะ
ดีขึ้นยังครับดีขึ้นยังครับ
ดีขึ้นแล้วค่ะทำใจได้แล้ว
อ๋อโอเคเรื่อง
ทำใจไม่ได้
พี่ชายหัวแดง
อะไรพี่ยังไม่รู้เลยนะเนี่ย
เรื่องอะไรอะเหรอหมายความว่าไง
AD ผม
เออ
อกหักอะเหรอ
มีเรื่องอะไร
มันอ๋อ
อกหักเหรออันนี้พี่ไม่รู้
มันไม่ใช่อกหักค่ะแค่เราเข้ากันไม่ได้เฉย
763พี่
อะไรน้อง
โอเค
AED ไงเพื่อนพี่
เมื่อก่อนก็เข้ากันได้
ไปไหนแล้วนะ
อ๋อเลข
พอตอนนี้บอกเข้ากันไม่ได้คืออะไรเหรอคะ
อ๋อก็เมื่อก่อนมัน
763
ก็เพิ่ง โปรไงก็ เราก็มีแต่
อ๋อ
อ๋อมีโปรใช่ครับ
ด้านดีๆใช่ปะล่ะ
แต่
ครับ
พี่แต่พี่แบบไอ้นี่นะเสมอต้นเสมอปลายเสมอไปนะ
โอ้
เสมอไป ยังไงอะคะพี่คือพี่
พี่
บอกน้องหนูใช่ปะผมดำอะใช่ปะน้องหนูก็แบบโสดอยู่
พี่เปาไง ไม่บอกเราอะบอกเราอะบอกเราอะ
พี่เบา
โอ้
บอก
อะไร
หนู
เราอะ
คะพุดดิ้งยังไม่พร้อมมีแฟนเหรอคะ
เอง
ใครอะใครอะใครอะ
แนะนำตัวไป
ฮะ หนูเหรอ
อืม
สวัสดีครับชื่อพุดดิ้งครับ
อ่า
พุดดิ้งเหรอ
ใช่ครับ
พี่เปาตอตอดว่าตอดจะไปบ้านไปหาซื้อรับของอ่ะพี่เปา
อ๋อฮะ
พี่เปาจะให้ตอดทำอะไรบ้างไหมครับ
ตอด
พี่รู้เก็บเหรียญด้วย
โอเคเดี๋ยวพี่เก็บเหรียญ
56 อันนะ
อะไรพี่หัวเราะตอดทำไมเนี่ย
หนูเลขอะไรพี่จะคือ12เหรียญนะเพราะมันเกิน
อ่ะ1082
โอ้โห
แต่ถ้าอาฮิรุอะรู้สึกแบบ
ขนาดกูพูดชื่อขนาดนี้ไม่ต้องมีใครสนใจหรอก
จ๋า รู้สึกว่า
<laughs> ถ้าอาฮิรุแบบไม่มีใครอะแบบ พี่เปาก็ได้นะพี่เปาก็ยังไอ้นี้อยู่นะ
พี่เปาชอบแบบหนูเหรอหนูถามจริง
เร็วพี่เป็นเร็วเสร็จแล้ว
แต่พี่ชอบนะ
พี่ อ่ะ
โอ้ย
ฮะ ไม่มีแฟนเราหรือเปล่าเราอ่ะ
ไม่มีครับ
ไม่มีแบบแค่2 ชั่วโมงหรือตอนที่
ถาวรถาวรครับ
44 เหรียญนะ
ไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อหรอก
<laughs>
อ่ะ ไม่
สาบานก็ตายฟรีอ่ะ
ตอ สเดี๋ยว
ไปโกหก
เอางี้
ตอสไปส่งเปา
เมียพี่ดีกว่าว่าไม่มีหนูอ่ะ
นัดเจอกันเลยไหมแค่นั้นแหละ
เออฮัลโหลค่ะพี่ซัม
คือหนูอยู่เป็นนะพี่เข้าใจปะพี่ไม่ต้อง
เอา
พี่ซัมเมอร์ใช่ไหมคะ
โกหกหนูหรอกหนูอยู่เป็นเนาะ
เอาเพนนิ่งอยู่ตู้ค่ะพี่ซัมเมอร์
เออพี่เปาครับ
ครับครับตอสครับว่าไงครับตอส
เอาข้าวไหมครับ
อ๋อ นี่ไงหนูเจอพี่ตอนพอดีเลยค่ะพี่ซัมเมอร์
อ๋อไม่เอานะครับตอสเดี๋ยวพี่
ซัมเมอร์ไหน
โอ้ย
เปา
ซัมเมอร์ไหนครับ
ต้อง
โอ้ย
ไม่รู้จักนะ
อ๋อ
คือต้องไปเคลียร์ตัวเองก่อนเนาะเอ๊ะ
แต่พี่
แต่อะ
clean นะพี่ so clean นะพี่บอกก่อนนะไอฮิรุ
เอายังไงจะให้พี่ไปเคลียร์ไงแค่นั้นแหละอย่า
โอ้พี่เปา
ใช่แต่เรารู้จักกันมานานแล้วอ่ะอืม
ไปบอกเลิกเหมือนกัน
เรารู้จักกันนานแล้วไงความรู้สึกแบบนั้นมันไม่
โอ้ย
spark กันแล้วใช่ป่ะล่ะมันไม่ตื่นเต้นแล้วอ่ะใช่ป่ะล่ะพี่
โอ้ยขอมาเถอะเดี๋ยวกูจัดให้นะ
<laughs>
เดี๋ยวพี่ผมขอด้วยได้ไหมผมอยากไปจัดด้วยอ่ะ
คือ พี่ยังหวั่นไหวกับคำพูดหนูอยู่เหรอคะถ้าพี่หวั่นไหวอะเออมันก็ยังได้ไงแต่ว่าคือเราแบบเรา
ไม่เอาตรงๆเลยมันไม่หวั่นไหวอ่ะมันเป็นเหมือนแบบมันเป็นเพื่อนกันอ่ะ
อุ้มกันเราใช่เราตีกันอ่ะใช่พี่
มันเป็นพี่น้องกัน
พี่
เอ
มากกว่าปะวะ
เอางี้เ
อ
มันก็ไม่หวั่นไหวหรอกเจอหน้าก็แซวกันเออ
อางี้
ใช่
พี่บอกพี่จะส่งของอะไรให้เขาเดี๋ยวผมขอเป็นคนไปส่งได้ไหมอ่ะ
ส่งอะไรวะ
พี่ตอนนี้หนูกระเพกอะทำยังไงดีอะ
หรือว่าเพกว่ะ
ตัดขาทิ้งดิครับ
ว่าตายแล้วสงสัยต้องโดนอุ้ม พุดดิ้งอุ้มพี่หน่อยพี่แบบไม่
โอ้โห
โอ้ย
ไหววะ
พี่ตอนรบกวนอุ้มได้ไหมครับเนี่ย
โอ๊ยบ้า ไม่ได้แฟนคนอื่น
อุ้มเหรอครับ
พี่ตอนอุ้มพี่ฮารุได้
เขาไม่ได้
เอ้ยไม่มีครับไม่มีครับอะไรครับ
ไหมครับ
เออ
ฮะ
ไม่มีครับ
คือจริงๆ
ไม่ไม่ใช่หนูเขาไม่ใช่หนูคนนู้นเขาอุ้มคนนู้นเขา
อ๋อไม่ใช่เอ้ย
<laughs> กระเพกกระเพก ไม่ไม่
ไปไหนพี่อุ้มเองพี่รับตาอุ้มเอง
พี่พี่หนูกลัวว่าคนอื่นเขาจะมองพี่ไม่ดีอ่ะ
เฮ้ย
มันไม่ต้องกลัวหรอกครับมันน่า
พี่หนูกระเพกจริง
เราไปอุ้มอย่างนี้พี่เปาจะเสียใจไหมเขาเนี่ย
จะไม่เหลืออะไรแล้วครับปาเชโก้ครับ
ไม่พี่เปาคือเป็นพี่น้องอยู่แล้ว
คำไม่เงิน
อ๋อ
ไอ้นะไอ้นะไอ้นะ
คือพี่หนูกระเพกจริงคือมียาขายไหมคะพี่
มีครับ
เออเท่าไหร่คะหนูซื้อได้หนูมีตังค์
อ๋อยาที่เอา
1,500ครับ 1,500
จากพี่ชายไปนะครับ
1,500
โอเคได้เลยครับ
1,500 น้องว่าไ
โอเค
มึงไม่เอา
ง
C8 ที่มึงเอาสิครับ
มา
ทุกวันนี้กูไม่มีรถกูต้องอาศัยรถชาวบ้านกับมึง
เออ เลข 28ค่ะพี่คะพี่ เออ
เรียก
พี่เลข
ที่กู
เรียกเรียกพี่ไม่อยากให้เรียก
อะไรคะ
ที่
พี่อะอยากให้เรียกผัว
อยากเลขอะไรนะคะ อยากเลขไม่พี่เลขอะไรหนูเดี๋ยวหนูโอน
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
โหพี่ก็เป็นบุญคุณนะดิ
มันเป็นบุญตอบแทนพี่อย่างอื่นได้ไหมอ่ะ
ทุกวันนี้กูไม่มีรถกับกู
ตอบแทนยังไงอะพี่
ไปนั่งกับเขาสักทีส
ทุกวันนี้กูไม่มีรถ
ิ
พี่อยากกินน้ำ
กูขาย C8 นี่แหละไอ้เหี้ย
มีน้ำให้พี่กินเปล่า
อยากกินน้ำอะไรอะคะ น้ำอะไรอะหึ อย่าเล่นกับไฟนะ อย่าเล่นกับ
ไม่
ไฟอะไร
ไฟนะ
เกี่ยวไม่เกี่ยวกับพี่เล่นพี่นี่อยู่แล้วพี่ไม่
ครับ
หนูตัวตึงด้วยดิ
รู้สึกอะไรอยู่แล้วจริง
โอ้
ตึง
หนูก็แบบไม่รู้สึกอะไรอยู่แล้วอ่ะเพราะว่าถ้า
ๆเออ
อุ้ย
หนูรู้สึกหนูไม่กล้าพูดหรอก
ขอ
อุ้ย
โอ้โหไอ้ต๊อด
จริง
ผมงั้นผมขอลองดูผมขอลอง
อืม
อยากลองอะไรคะ
ดูไฟหน่อยได้ไหมครับ
อ่ะไหนลองจัดมาอ่ะอ่ะอ่ะอืม
เฮ้ย ขอเฟซ OC หน่อยดิ
อะไร อะไรนะ
เปล่าครับ
<laughs> มีอะไรเยอะแยะคุณเออ
คุณจะไปขออะไรเขาขนาดนั้นเนาะ
อืมไม่ดีมั้ง ถ้าหนู add พี่ไปพี่จะรับหนูหรือเปล่าล่ะพี่แบบว่า
อ่ะ
FC เยอะเกินอ่ะ
เดี๋ยวพี่รอเลยตอนเนี้ย
อ่ะเดี๋ยวหนู add ไปนะเคลียร์ปะ
ได้ครับได้ครับรอนะ ขอเป็นเฟซโอไม่ใช่ไอนะ เฟซตัวการ์ตูนมันเห็นบ่อยแล้วอะ
อุ๊ย เอายังพี่ฮารุให้ยัง
add ไม่ได้พี่มันเต็มอ่ะ
มันไม่เต็มครับ
ตรงไหนอะตา
งอตอนนี้เลยเหรอ
อ๋อนี่อ๋อโอเค
แป๊บนึงพี่
กูยังไม่มีเฟซอาฮิรุ OC เลยนะ
โอเคครับตา ได้ครับ
หนูไม่กล้า add พี่ป่องกันแบบคนไอ้นี่อ่ะคนติดตามเยอะเห็นปะ
อ่ะลบเอาไปแล้วลอง ไหนอะไม่เห็นอะ
เห็นยัง
แต่ก็ ไม่ต้อง add ก็ได้ครับ
เห็นไหมยังนี่หนูติดตามพี่ดีกว่า
ชื่อเฟซอะไรเนี่ย
ติดตามพี่เปาเหรอ
ไม่ต้องบอกก็ได้ครับ
ใช่
หรือต๊อตติครับ
ใช่ใช่ หนูเห็นแล้วหนูก็แบบนี่ไงหนูแก๊งไดมอนด์เฮดไงอาฮิโร่อะอยู่กับพวกบางบอนอ่ะ
อ๋อ
พี่พาไปสายลั่นเอง
เห็นยังพี่หนู FC พี่เหมือนกัน
FC ใครครับฟาเชโก้เหรอครับ
พูดอะไรเนี่ย FC พี่สองคนละค่ะ
บูราป้า 001
ไม่น้อยหน้ากันเลย
โอ้
ตกเป็นทาสรักกัปตันเขียว
เดี๋ยวไปถามไอ้บอลเอาก็ได้ครับขอบคุณครับ
เอาไม่เห็นเหรอหนู add ไปแล้วเนี่ย
ไม่กูมีเฟซเขาแล้วกูมีเฟซ IC เขา แต่เฟซ OC กูไม่แน่ใจ
อันนี้
ไม่หนู add โอจริงๆมารีสวยมากนะแคทเนี่ย
เขาไม่กล้า add เขาบอกเขาไม่ได้ add มา
น้ำขีดล่างชา1ตกเป็น
ของประเทศไทยเนี่ย
นักแคสเขียนแบบ
ทาสรักกัปตันเขียว
ไหนแล้วผมไม่เห็นอ่ะมัน ไม่รู้ว่าคนไหนอ่ะมันมีมาเยอะเลยอ่ะ
อันนี้ได้ออกสัมภาษณ์ที่ออกสัมภาษณ์หรือเปล่าครับ
นี่จุดหนูจุดล่าสุดของพี่อะไรอะการที่เรารู้จักกันควรให้เกียรติกันไม่ใช่เริ่มสนิทแล้วทำตัวมาเรียวปะ
เพียเปียวาลาล่าตกเป็นทาสรักกัปตันเขียว
<laughs>
เนี่ย
โอ้ย
เนี่ยหนูจุดข้างล่างน่ะพี่รับได้ปะ
ก็พูดกูพูดจริงจากใจอ่ะ
เอ้ยใครใครเอ้
โอ้โหมึงจุด
โอ
ยใครส่ง
ไฟไง
นีไอท็อ
ขวัญอะ
ก็ยับดิ
ปสตาร์ตกเป็นทาสรักกัปตันเขียว
แอดแชมป์ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคครับแอดไปแล้วครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่ชายใหญ่ขอบคุณครับ
ครับ
ทิศวีซีตกเป็นทาสรักกัปตันเขียว
เอาครับพี่
ครับเธอเดี๋ยวไว้สานต่อข้างนอกนะ
พี่ก็หาพูดเนาะ
ขออนุญาต
ไปตอนกูต้องไปตอนเดี๋ยวพี่ไปที่นี่เลยแล้วกันน้องชายพี่
ขออนุญาต โอเคครับพี่ขอบคุณครับเจอกันครับ
ได้เจอกันครับสวัสดีครับน้องสวัสดีครับสวัสดีครับ
เย้ได้เฟซคนดังด้วยป่ะปาน้องปะ
ไป
เจอกันครับอาฮิโร่เจอกันครับสวัสดีครับ
โคตรคุ้มอ่ะ เจอกันครับพี่เปา
เจอเขา
เจอกัน
ครับ
ถ้าหนู add
เนี่ย
ครับ
พี่ไปได้หนู
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็อยาก add นะแต่หนูกลัวพี่แบบเพื่อนเต็มอ่ะ
ใครพี่เปาเหรอ
<coughs> ช่วงนี้ว่างด้วยแค่นั้นแหละขออนุญาตเร่งความเร็วแสงนะ
เอ๊ะ
หือ เอาไปเลยไหมเนี่ยเอาคนนี้ไปเลยไหมลงไปเลยไหม
add ไปด้วยก็ดีนะถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ได้ก็ดีครับ
บ้าพี่หาพูดค่อยๆ
เออลงไปเลยไหม
เดี๋ยวหยอกไปกันก่อนก็ได้ครับไว้เจอกันครับ
ค่อยๆค่อยๆ ไว้เจอกันครับไว้เจอกันครับ
พูดอะไรปะวะ กดตังค์
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake.